ไม่มองกล้องด้วยนะเจ๊นะ
มองกล้องสู้กล้อง
เออ นั่นน่ะใช่ ขอเสียงหน่อย เออ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย เอายัง เอายัง หนึ่ง สอง สาม ว้าว เหนื่อยแล้ว
ใครเรียกลูก พี่นายเรียก
เหนื่อยแล้ว
พี่นายเรียก
เอายัง ขอเสียงหน่อย สงสัยจะเหนื่อยแล้ว เบื่อแล้ว ไม่เล่น หนึ่ง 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 มาแล้ว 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 น้ำลาย อู้ ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย มัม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  มัมมัม
เหมือนเขี้ยว
ไหนเสียง ไหนเสียง ไหนขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อย
ไม่เล่นไฟ
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ บุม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  น้ำลาย ลูกโป่ง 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 หนึ่ง สอง จ้ำ หนึ่ง